รีวิวคลาสโจรไฟแรงแค่ไหนไปดูกัน ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าอาวุธคู่กายของโจรไฟเนี่ยก็คือหน้าไม้ไฟ วันนี้เราจะมาลองกันดูนะคะ ว่ามันจะแรงแค่ไหน โดยเราจะไปลอง4อย่างนะคะ นั่นก็คือกระต่าย หมาป่า หมาป่าอัลฟาและหมีค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เข้าเกมมาก็จะมีหน้าไม้ไฟให้เรามาอันนึงนะคะ โดยลูกกระสุนเนี่ยก็ใช้อย่างไม่จำกัดเลยค่ะ โดยอย่างที่2เนี่ยก็จะเป็นน้ำยาลาวาค่ะ แต่วันนี้เราจะมาลองยิงหน้าไม้อย่างเดียวนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากกระต่ายก่อนนะคะ โอ้พอเรายิงไปแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆเผาไหม้ค่ะ กระตุยเราใช้ไปนัดเดียวค่ะ แล้วเนื้อที่ได้เนี่ยก็คือสุกพร้อมทานเลย เรามาลองหมาป่าค่ะ หมาป่าใช้2นัดค่ะ ต่อไปเป็นหมาป่าอัลฟานะคะหมาป่าอัลฟาใช้3นัดค่ะ ต่อไปเป็นหมีค่ะ หมีใช้7นัดค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ กระต่ายใช้1นัด หมาใช้2นัด หมาป่าอัลฟาใช้3นัด และหมีใช้7นัดค่ะ จบแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย